จากคลิปที่แล้วนะคะว่าถ้าเราไม่พอใจคลื่นนี้ ถ้าเราไม่ชอบใจคลื่นที่เรากำลังเป็นตอนนี้ เราจะทำอย่างไรคำตอบนะคะ ให้เราอะไปอยู่จุดนั้นเลย จุดที่เราจะเป็นคนนั้น จุดที่เราจะไปถึงจุดนั้นเลย จุดที่ว่าเราคือใครเราเป็นใคร ให้เราไปอยู่จุดนั้นเลย เราจะเป็นยังไงเราจะรู้สึกอย่างไร ชีวิตเราอะกว่าจะมาถึงทุกวันนี้ได้อะเราผ่านทั้งเรื่องดีและไม่ดีมาเยอะมากจริงไหมคะ ให้เพื่อนๆอะไปจำตอนที่เรารู้สึกดีมากๆ ตอนที่เรามีความสุขอะมันเป็นยังไง ตอนที่เรามีชีวิตที่ดีอะเรารู้สึกยังไง ตอนที่เราสุขภาพดีอะเรารู้สึกยังไง ตอนที่เราร่ำรวยอะเรารู้สึกยังไง ตอนที่เราโชคดีอะเรารู้สึกยังไง ตอนที่เราได้งานทำอะเรารู้สึกยังไง ตอนที่เราถูกหวยอะเราตื่นเต้นเราดีใจขนาดไหน ตอนที่เราประสบความสำเร็จเรารู้สึกยังไง ตอนที่เราขายของดีมากๆอ่ะ ถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะ ตอนที่ขายของดีมากๆกำเงินเยอะๆอ่ะถือเงินเยอะๆอ่ะ เพื่อนๆรู้สึกยังไง เชื่อว่าทุกคนต้องมีโมเมนต์แบบนี้ นั่นแหละเพื่อนๆไปเกาะคลื่นความถี่อันนั้น จนกว่าเราจะเป็นคนนั้น เป็นได้เมื่อไหร่ เป็นเมื่อเราเข้มข้น จนเป็นเนื้อเดียวกัน เมื่อเพื่อนๆเป็นแล้วอยู่ในคลื่นความถี่นี้แล้วอ่ะ จนแน่นจน firm จนเนียน จนเป็นเนื้อเดียวกันอ่ะ และสิ่งที่มันตรงกันกับสิ่งที่เราเป็นอ่ะ มันอยู่ในคลื่นเดียวกัน มันอยู่ใน flow เดียวกัน มันก็จะเข้ามาหากันทันที